OnemanTrip เที่ยวคนเดียว วันนี้เราพาทุกท่านมากราบสักการะหลวงปู่หลิวแห่งวัดไร่แตงทอง วัดไร่แตงทองตั้งอยู่ในตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม วัดแห่งนี้จัดสร้างโดยหลวงปู่หลิว ปญญฺโกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทำไมถึงต้องเป็นพญาเต่าเรือน หลวงปู่หลิวท่านเคยบอกไว้ว่า ต้องการทำวัตถุมงคลให้แปลกและดีจึงนึกถึงเต่า เพราะว่าเต่ามีอายุยืนยาว เต่าเป็นสัตว์มีศีลธรรม นอกจากนี้พระพุทธเจ้ายังเคยเสวยพระชาติเป็นพญาเต่ามาแล้ว มีความเชื่อกันว่าท่านใดที่ได้มาสักการะหลวงปู่หลิวและพญาเต่าเรือน ถ้านำศีรษะไปแตะที่เท้าของพญาเต่าเรือน จะมีโชคลาภ ค้าขายดี ร่ำรวยไม่เจ็บไม่จน รูปปั้นพญาเต่าเรือนเป็นรูปปั้นหลวงปู่ประทับเต่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ด้านนะเมตตาบารมี
หลังจากที่ท่านสักการะหลวงปู่แล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ควรพลาดคือการลอดท้องเต่าพญาเต่าเรือน
ทวี เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย พระโพธิสัตว์เทพเจ้าพญาเต่าเรือน คุ้มทรัพย์ครองเรือน รุ่งเรืองให้ถึงเส้นชัย บูชาปู่หลิว เทพเจ้าตะวันตกไทย สิ่งดีชี้นำร่องไว้ พรชัยลาภยศมากมี กราบหลวงปู่หลิวพญาเต่าเรือน รูปปู่เปรียบเหมือน เครื่องเตือน
วิธีบูชาหลวงปู่หลิวและคาถาขอลาภ จะมีดอกไม้ธูปเทียนและผักบุ้งเพื่อถวายแด่พญาเต่าเรือน
ประกันชีวิตกราบขอตั้งจิตให้ดี ได้เป็นเศรษฐี ศิษย์หลวง ปู่หลิว
อีกหนึ่งสิ่งที่มาที่วัดไร่แตงทอง นอกจากกราบหลวงปู่หลิวและพญาเต่าเรือนแล้ว ที่ไม่ควรพลาดคือวิหารหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อโตจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยหลวงปู่หลิว ปญญฺโก เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้กราบไหว้ขอพรขอลาภ
สิ่งดีชี้นำร่องไว้ พรชัยลา
เกือบทุกวันจะมีผู้มีจิตศรัทธามาทำโรงทานแจกอาหารแก่ผู้มากราบหลวงปู่หลิว
พญาเต่าเรือน รูปปู เปรียบเหมือนเครื่องเตือนให้เป็นคน